ปิดตำนานมาเฟียหัวแถว เก๊าม้าเก็ง ชื่อที่ทุกคนในยุคนั้นเกรงกลัวด้วยความอำมหิต เก๊าม้าเก็งก้าวขึ้นมาอยู่หัวแถวของนักเลงร้าย ด้วยความอำมหิต เหี้ยมเกรียมในกมลสันดาน และการไม่ยอมก้มหัวให้ใคร จุดระเบิดอีกอย่างของเก๊าม้าเก็ง คือโทษโทสะจริตที่เขาไม่เคยยับยั้ง เมื่อใดที่พายุอารมณ์พุ่งพล่าน เก๊าจะไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น ดังนั้นบริวารที่จงรักภักดี ถึงขั้นยอมตายถวายชีวิต จึงมีนับตัวได้ สำหรับคนที่เก๊าไว้วางใจ และเชื่อในฝีมือมากที่สุด ก็คือเก๊าตี๋ น้องชายร่วมสายโลหิตของเขาคนเดียวนั่นเอง แต่เก๊าตี๋ยังติดอยู่ในคุกลาดยาว จึงไม่มีใครเดินเคียงข้างระวังหลังให้กับเขา เก๊าม้าเก็งมีรายได้การเก็บค่าคุ้มครองในแต่ละวันไม่ใช่น้อย แต่รายจ่ายของเขาก็ไม่ใช่น้อยเช่นกัน เพราะต้องเกื้อกูลบรรดาบริวารซึ่งอยู่ในอานัตของเขา อีกอย่างคือ เก๊าม้าเก็งยังหลงอยู่ในการพนันอย่างหนัก และเขาเล่นอย่างดีเดือด จนเป็นที่รู้จักไปทั่วทุกบ่อน เหตุนี้เงินจำนวนมากที่เข้ามาในมือเก๊าจึงไหลไปอยู่กับเจ้ามือจนหมดเกลี้ยง คืนวันนั้น เก๊าม้าเก็งขึ้นไปเยือนบ่อนหกชั้นของล้อวงเวียน ด้วยอารมณ์ขุ่นมัว เพราะเพิ่งรู้ข่าวมาว่าใจฝ่ากับโอกุยซงมาอยู่กับล้อวงเวียน และทำหน้าที่ดูแลบ่อนให้กับล้อ ใจฝ่ากับโอกุยซงสองหนุ่มเลือดมังกรคู่นี้เป็นเด็กของเก๊าม้าเก็งมาก่อน และเก๊าถือว่าเขาปั้นให้ทั้งคู่ดังขึ้นมาจนมีศักดิ์ศรีไม่น้อยหน้าใคร แทนที่ทั้งสองคนจะแสดงความจงรักภักดีไปอยู่กับเขา กลับข้ามฟากมาอยู่กับล้อวงเวียน อีกข้อหนึ่งที่เก๊าม้าเก็งจงชังสองหนุ่มมังกรรุ่นหลังมานานก็คือ ระหว่างที่เขาหมดอิสรภาพอยู่ในบางขวาง โอกุยซงกับใจฝ่าไม่เคยโผล่หน้าไปเยี่ยมแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีใครรู้ว่าเพราะเหตุใดเก๊าม้าเก็งถึงเพิ่งมาเอาเรื่องกับใจฝ่าและโอกุยซง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เมื่อเก๊าม้าเก็งเริ่มมีโทสะทุกคนในบ่อนจึงรีบเอาอกเอาใจมนุษย์อันตรายให้ผ่อนเพลาอารมณ์ร้ายลง เก๊าม้าเก็งเรียกเอาชิปเล่นการพนันเป็นเงินห้าหมื่นบาทจากบ่อนมาก่อน โดยใช้เครดิตค้ำประกัน ทางบ่อนต้องยอมให้ชิปไปด้วยความเกรงใจ และเก๊าก็ละลายชิปราคาห้าหมื่นบาทวายวอดไปในวงถั่วภายในเวลาไม่นานนัก เก๊าเรียกเอาชิปมาอีกห้าหมื่น คราวนี้นักเลงคุมบ่อนไม่สามารถให้ชิปตามที่เก๊าต้องการ เพราะเป็นระเบียบของบ่อนที่เขาฝ่าฝืนไม่ได้จริงๆ มังกรม้าเก็งเอาเดือดพล่านด้วยอารมณ์ขุ่นมัว เก๊าดึงปืนขู่คู่มือสองกระบอกออกจากซอกเอว เอามาวางจำนำกับทางบ่อนในราคาห้าหมื่นบาททันที จึงสุดวิสัยที่นักเลงคุมบ่อนจะปฏิเสธได้ จึงจำเป็นต้องจ่ายชิปให้และเก็บรักษาปืนสองกระบอกของเก๊าเอาไว้ เก๊าย้อนกลับไปวงถั่วอีกครั้ง ในขณะเดียวกันนักเลงคุมบ่อนรีบต่อโทรศัพท์ไปยังล้อวงเวียน รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฟังโดยละเอียดรวมทั้งที่เก๊าเอาปืนสองกระบอกจำนำด้วย ล้อวงเวียนสั่งให้นักเลงคุมบ่อนโทรศัพท์มารายงานเหตุการณ์ให้เขาทราบทุกระยะ แต่อย่าบอกให้เก๊าม้าเก็งรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเด็ดขาด นักเลงใต้อานัตย่อมรับคำสั่งนั้น ล้อวงเวียนสมองพล่านด้วยแผนการที่ถูกกำหนดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เพราะเป็นครั้งแรกที่เขารู้อย่างชัดเจนว่าเก๊าม้าเก็งยอมให้ปืนอยู่ห่างตัว ซึ่งโอกาสเช่นนี้หาไม่ได้อีกแล้ว เสือที่ปราศจากเขี้ยวเล็บย่อมไร้อานุภาพของความเป็นเสือที่จะพิฆาตเข่นฆ่าใครได้อีก ชิปราคาห้าหมื่นบาทวายวอดไปในเวลาอันสั้น เพราะเก๊าโหมแทงหนักอย่างขาดสติ หมดชิปเกลี้ยงหมดหน้าตัก มังกรม้าเก็งเอาลุกขึ้นมาต่อโทรศัพท์ไปหาเจ๊ตาที่บ่อนย่านนาวา ขอยืมเงินและจะมาสู้และไถ่ปืนคู่มือ เมื่อฝ่ายนั้นตอบตกลงและให้เดินทางไปเอาเงินได้ เก๊าม้าเก็งจึงวางหูโทรศัพท์ พอหันมาจะออกจากบ่อนก็ประจันหน้ากับโอกุยซงและใจฝ่า ซึ่งกลับเข้ามาหลังจากออกไปกินข้าวข้างนอก สองมังกรหนุ่มรีบยกมือคารวะ แต่เก๊าม้าเก็งไม่ยอมรับความเคารพนั้น และอารมณ์กำลังขุ่นมัวเพราะเสียถั่วจนเกลี้ยงกระเป๋า มาเจอหน้าเด็กที่ตนมีอคติอีก เลือดร้อนของเก๊าก็เดือดพล่าน พวกมึงยังรู้จักกูอีกเหรอ เก๊าคำรามด้วยเสียงกร้าว ใจฝ่ากับโอกุยซงหน้าสลด พลันนั้นเก๊าม้าเก็งก้าวเข้าไปหา ฉวัดมือตบหน้าสองมังกรหนุ่ม คนละฉาดอย่างไม่ไว้หน้าใคร แล้วจ้องตาพร้อมเอาเรื่อง มึงคิดข้ามกูเมื่อไหร่ นัดวันมาเลย ท้าทายและหยามหยันเป็นคำสุดท้าย แล้วมังกรม้าเก็งเอาก็ออกจากบ่อนไป ไม่แยแสว่าโอกุยซงและใจฝ่าจะเจ็บและอายสักเพียงใด ขณะนั้นนักเลงคุมบ่อนต่อโทรศัพท์ฉับไวไปถึงล้อวงเวียน และรายงานว่าเก๊าม้าเก็งทำอะไรกับใจฝ่าและโอกุยซง เข้าล็อกที่ล้อวงเวียนวางแผนทันที ล้อให้โอกุยซงและใจฝ่ามาพูดโทรศัพท์ด้วย ใจฝ่าเป็นคนเจรจากับล้อวงเวียน นานหลายนาที ด้วยท่าทางเครียดสุดขีด เมื่อวางโทรศัพท์ลง ใจฝ่าดึงโอกุยซงออกจากบ่อนไปด้วยกัน ไม่มีใครรู้ว่าใจฝ่ารับคำพูดของล้อว่าอย่างไร และล้อกล่าวคำแบบไหน จึงทำให้ใจฝ่าแสดงทีท่าเหมือนตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง แบบไม่ลังเล เท่าที่ประเมินจากเหตุการณ์ผ่านมา ล้อวงเวียนผู้มีสมองแพรวพราวด้วยเล่ห์เหลี่ยม คงฉวยโอกาสขณะที่ใจฝ่าและโอกุยซงถูกรุ่นพี่เก๊าตบหน้าให้อายคน และกำลังเจ็บแค้น เพราะถูกหยามหมิ่นต่อหน้าคนในบ่อนซึ่งตนคุมอยู่ ตรงนี้ที่เก๊าม้าเก็งทำผิดวิสัยนักเลง เพราะใจฝ่ากับโอกุยซงไม่ใช่เด็กเดินตามหลังเก๊าอีกต่อไปแล้ว หากทะยานขึ้นจนมีระดับเป็นนักเลงคุมบ่อน เป็นที่ยอมรับในฝีมือ และใจว่าไม่น้อยหน้าใคร แต่เก๊าม้าเก็งกลับกระทำเหมือนสองมังกรหนุ่มไม่มีราคา ในสายตากะนี้มีหรือใจฝ่ากับโอกุยซงจะไม่ร้อนพล่านด้วยโทสะจิต ดังนั้นถ้าล้อผู้สะกิดใจ ให้ใจฝ่ากับโอกุยซงคิดได้ว่า ถ้าเขายอมให้เก๊า ม้าเก็งเหยียบติดดินเช่นที่ทำไปแล้ว เขาจะเหลือศักดิ์ศรีอะไรในวงการนักเลง ประกอบกับเก๊า ม้าเก็งปราศจากเขี้ยวเล็บที่จะปกป้อง จังหวะนี้นี่แหละที่จะเรียกเก็บหนี้แค้นเป็นเหมาะสมที่สุด เหตุนี้เองเด็กรุ่นหลัง ซึ่งเพิ่งขยับขึ้นชั้นมาดังได้ไม่เท่าไหร่ จึงตัดสินใจกระทำการอันห้าวหาญเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ที่วัดดอนยานนาวา เก๊า ม้าเก็งนั่งแท็กซี่ลงมาในเขตวัด เพื่อเดินทะลุไปหลังวัดไปยังบ่อนเจ๊ตา ซึ่งเขาโทรศัพท์มาขอยืมเงินล่วงหน้าไว้แล้ว เก๊า ม้าเก็งจ่ายค่าแท็กซี่เรียบร้อย ก็ออกเดินไปยังด้านหลังวัด ทันใดนั้นเอง รถเก๋งคันหนึ่งได้แล่นเข้ามาจ่อท้ายรถแท็กซี่ พร้อมๆกับประตูหน้าสองข้างเปิดผาง ใจฝ่าและโอกุยซงก้าวออกมาคนละด้าน ในมือกระชับปืนทั้งคู่ เก๊า ม้าเก็งคิดไม่ถึงว่าเด็กรุ่นหลังจะบังอาจตามเขามาในลักษณะศัตรู มังกรม้าเก็งเอาตวัดมือตะปบปืนด้วยความเคยชิน แล้วก็ใจหายวาบ เพราะพบแต่ความว่างเปล่า เก๊าหันกลับแล้วสับตีนวิ่งออกมาหลังวัดทันที แต่ใจฝ่ากับโอกุยซงไม่ยอมให้เก๊า ม้าเก็งหนีรอดไปได้ ทั้งสองเผ่นตามพร้อมกับเหนี่ยวไกปืนหมายแผ่นหลังของเก๊าเป็นเป้า เก๊าหลุดจากเขตวัดก็เจอทางเดินสะพานไม้แคบๆ ซึ่งทอดยาวไปยังบ่อนเจ๊ตา เขาทะยานหนีไปบนเส้นทางนั้น เพราะไม่มีทางอื่นอีก เผ่นไปได้ไม่กี่ก้าว ร่างสันทัดก็หัวทิ่มถลาเข้ากระแทกกับรั้วสังกะสี เพราะเจอลูกปืนทะลวงเข้าแผ่นหลังอย่างเต็มเหนี่ยว แต่ท่าทรหดทำให้เก๊าไม่ยอมหมอบง่ายๆ เขาเซซังลุกขึ้นมาอีกครั้ง และพยายามหนีสุดชีวิต ใจฝ่ากับโอกุยซงไล่ตามมาพร้อมกับระเบิด กระสุนเข้าใส่มังกรร้ายจนตกสะพานไม้ลงไปในพงหญ้ากลางดงน้ำคลำความกลัวตายและความรักชีวิตของตนเอง เป็นพลังสุดท้ายที่ทำให้เก๊า ม้าเก็งตะเกียกตะกายคลานมุดเข้าไปหลบอยู่ใต้สะพานไม้แคบๆ เลยกลายเป็นเป้านิ่ง ให้สองมังกรหนุ่มสับไกระเบิดกระสุนถล่มเข้าใส่อย่างเป็นจุดเดียว มันเป็นการยิงอย่างมหาวินาศเพราะใจฝ่ากับโอกุยซงยิงจนกระสุนหลายชุดที่นำติดตัวไปหมดเกลี้ยง ต้องวิ่งกลับไปเอากระสุนสำรองในรถมาอีก เพื่อกระหน่ำมังกรม้าเก็งเอาที่หมอบแน่นิ่งชนิดไม่ยอมให้เหลือลมหายใจติดตัวทุกกรณี เสียงปืนสนั่นหวั่นไหวราวกับเกิดศึกทำให้ชาวบ้านละแวกนั้นเริ่มโผล่หน้าออกมาดูเหตุการณ์ ใจฝ่ากับโอกุยซงจำเป็นต้องถอยหลังกลับแล้วขับรถทะยานหายไปในความมืด ส่วนเก๊า ม้าเก็งกลายเป็นศพฟุบอยู่ในน้ำคำใต้สะพานไม้แห่งนั้น ทั่วร่างพรุนด้วยแผลกระสุนกว่า สี่สิบ นัด มังกรร้ายแห่งตรอก ม้าเก็งเอาหรือมนุษย์อันตรายผู้ยิ่งใหญ่จบชีวิตลงไปตามกฎของกงกรรมกงเวียนอย่างทันตา และนี่ก็คือตำนานของเก๊า ม้าเก็ง ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ